โอเคนะครับ น่าจะ <coughs> น่าจะเข้าเสียงเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ คลิปของ panrim ผมตอนนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่องของการ มีมีเรื่องมาคุยนิดเรื่องของการสร้างแบบนะครับ การตีเส้นนี่แหละ คือเป็นเรื่องธรรมดาที่บางทีมันก็ไม่ธรรมดานะครับ มีเรื่องเล่าให้ฟังนิดนึง เป็นเรื่องน่าเอ็นดู แล้วก็เป็นเรื่องแบบน่ารักน่ารัก moment นิดนึงนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยมีโอกาสไปอบรมนะครับ ไปฝึกอบรมกลุ่มชาวบ้านนะครับ ให้เขาทำ pattern กระเป๋าผ้าอะไรก็ตามเนี่ย นะครับ มีเรื่องมีเรื่องที่ที่ผมก็ไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับ มาเล่าให้ฟัง จะบอกขำก็ขำนะครับ แต่บอกเอ็นดูก็เอ็นดู คือเรื่องของเรื่องมันเรื่องอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมเนี่ยไปเวลาเราไปสอนเนี่ยเราจะมีการสอนทำ pattern ใช่ไหมครับว่าวาด pattern วาดอะไรเงี้ย ความเคยชินของเรา อันนี้เป็นความ เป็นความโก๊ะของเราด้วยนะครับ ความเคยชินของเราเนี่ยเวลาเราวาดบนไวท์บอร์ดเขาก็จะมีไวท์บอร์ดนะครับ มีกระดานให้วาดเนี่ย สมมุติว่าเราบอกเราต้องการวาดเส้นนะครับตีสร้างชิ้นงานขนาดห้าคูณสิบเนี่ยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสมมตินะนี่ผมเขียนมีเพื่อนๆนะเดี๋ยวให้ดูนะครับตรงนี้ นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้อาจจะต้องเป็นสิบ เนี่ยขนาดแบบนี้ครับห้าคูณสิบแบบนี้นะครับขนาดนะครับชิ้นงาน ทีนี้ด้วยความผมว่าทุกคนก็น่าจะเคยเป็นนะครับความเคยชินเวลาเราไปเขียนบนไวท์บอร์ดเนี่ยเราก็จะเขียนตัวเล็กๆนะครับคือเขียนไอตัวตัวช่องเนี่ยตัวเส้นเนี่ยเล็กๆนะครับ เพราะว่าห้าคูณสิบมันก็นิดเดียวหน่วยเซนนะครับนั่นแหละเราก็ลืมตัวไปเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มีนักเรียนเขาก็แซวมาเขาบอกแหมครูเขาให้ผมครูนะเขาบอกแหมครู กระดานต้องใหญ่ทำไมไม่เขียนให้มันตัวใหญ่ๆหน่อยเขียนไอ้ช่องไอ้เส้นนี้ให้มันตัวใหญ่ๆเลยนะครับจะได้เห็นง่ายๆผมก็เออจริงนะครับเราก็ลืมตัวไปอันนี้ก็เป็นเรื่องเอ็นดูเรื่องแบบน่ารักน่ารัก moment moment ในห้องเรียนนะครับแต่วันนี้ จุดใหญ่นะครับหลักใหญ่ใจความวันนี้ที่จะมาคุยเนี่ยเป็นเรื่องของการสร้าง pattern การตีเส้นฉากเอ่อผมเนี่ย ไม่เคยลงไปดูนะครับเวลาเราที่ผมมีไปอบรมเนี่ย ผมเขียนอย่างนี้ลงไปบนกระดานเนี่ยบอกว่าสี่คูณห้านะแล้วก็ผมก็ไม่เคยลงไปนั่งดูของแต่ละคนนะว่า แต่ละคนมีวิธีการตีเส้นยังไงนะเพราะเพราะเพราะผมคิดเอาเองทึกทักเอาเองว่า มันเป็นเรื่อง basic เรื่องธรรมดาที่ทุกคนจะต้องตีเส้นเป็นนะครับก็ไม่เคยลงไปดูเลยก็ก็ปล่อยไปนะครับ แต่ไอตัวหลักสูตรล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยบังเอิญบังเอิญนะครับมันมีเวลา พอมีเวลานะครับระหว่างระหว่างที่นั่งนั่ง วาดผมวาดบนไว้บอร์ดเสร็จเนี่ยผมมีเวลาที่จะไปนั่งประกบคู่กับนักเรียนท่านหนึ่งเนี่ย <coughs> คนที่เขาเรียนท่านหนึ่งเนี่ย ผมก็เลยดูเขาว่าเขาตีเส้นยังไง ปรากฏว่ามันมีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะว่าเขาตีเส้นเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอ่าเดี๋ยวผมไปย้ายมุมกล้องนิดนึงนะ อันนี้คือไม่ได้มาประจานแต่ผมมีความรู้สึกว่าเออบางอย่างเราคิดว่าเขารู้นะครับหรือควรจะรู้เนี่ย แต่เขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราหรือเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเหมือนเราซึ่งผมก็ไม่เคยลงไป detail ขนาดนั้นนะว่าเอ้าเวลาตีเส้นคุณต้องตีแบบนี้แบบนี้นะไม่เคยแค่เขียนกำกับว่า กระเป๋าใบนี้มีชิ้นส่วนสมมติ <coughs> หก ชิ้น แต่ละชิ้นมีขนาดเท่านั้นเท่านี้เขียนลงไปกำกับบนไว้บอร์ดเสร็จแล้วก็เนี่ยให้ทุกคนไปตีเส้นกันเอาเองให้ทุกคนไปวาดกันเอาเองนะครับ ก็คิดไปเองว่า มันไม่น่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนทุกคนน่าจะ หาวิธีที่ทำแล้วให้มันออกมาได้ตรง และมันได้ฉากระดับหนึ่งนะครับ แต่มีบางท่านที่เขาที่ผมบังเอิญผมไปนั่งดูเนี่ยเห็นเนี่ยเขาตีเส้นแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมย้ายมุมกล้องนิดนึงนะครับ
อ่ะ ผมย้ายพามามุมบนดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นมุมเห็นภาพชัดนะครับ ก็คืออย่างนี้ปกติเวลาเราสร้างแบบนะครับ เราก็จะมีกระดาษ แต่อันนี้ผมเอากระดาษแผ่นเล็กมานะ มันก็เวลาเราสร้างจริงก็มันก็แล้วแต่ถ้าเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ก็ใช้แผ่นใหญ่เลยนะครับ แล้ว ปกติเวลาเราเริ่มสร้างเนี่ยเราก็จะยึดจากแกนนะครับ มันจะมีแกน x กับแกน y อย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้แกน y แล้วแกน x หรือว่าจะเป็น y แล้วก็ x แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือแนวตั้งแนวนอนนี่แหละเส้นนะครับ เส้นฉากของกระดาษนี่แหละเราก็เริ่มจากด้านใดด้านหนึ่งของกระดาษเลยนะครับ ที่ตรงๆเนี่ยแล้วสมมุติว่าเราบอกว่าต้องการ วัดออกมานะครับ จากมุมซ้ายเนี่ยสิบเซนอ่าเนี่ยโดยปกติโดยทั่วไปเนี่ย เวลาเราเริ่มสร้างใช่ไหมครับเราก็วัดออกมาสิบเซนจากมุมซ้ายนะครับตรงนี้ครับมุมซ้ายมือออกมาสิบเซนก็ mark จุดไว้ นะครับแบบนี้ mark จุดไว้สิบเซน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งอีกจุดหนึ่งสองจุดนะครับใช้สองจุดอย่างนี้สิบเซนอย่างเงี้ย โดยทั่วไปเราสร้างเราก็จะสร้างแบบนี้นะครับสิบเซนเนี่ยแล้วก็ตีเส้นอย่างนี้เลย สิบเซนใช่ไหมครับระยะซ้ายไปขวานี่ก็คือสิบเซนแต่ทีนี้ในเคสที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นความเอ็นดูเป็นความ ความโก้ของของอะไรก็ตามนะครับของทีมทีมที่มาเรียนเนี่ย ผมผมบอกให้ว่าสิบเซนเนี่ยเขาจะไม่ได้ ยึดจากแกนตรงนี้ครับเขาเขาจะ mark จุดขึ้นมาลอยๆเลยเช่นอย่างเงี้ยเขาบอกว่าสิบเซนใช่ไหมครับพอบอกสิบเซนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ mark จุดก่อนจุดหนึ่งนะครับ อ่ะเห็นชัดหรือเปล่าจุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะ mark ออกมาจากจุดเนี้ยมาทางนี้มาทางขวาสิบเซนอย่างนี้เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เรื่องจริงเลยนะครับเขา mark อย่างนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าสิบเซนแล้วเขาก็ตีเส้นหรือหรือยังไม่ตีอะไรก็ตามนะครับอ่ะตีเส้นสมมติเขาตีเส้นเขาก็ตีลอยๆอย่างนี้เลยเนี่ยซึ่งพอตีอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะมีโอกาสสูงมากที่มันจะไม่ได้ไม่ตรงแล้วล่ะเพราะคุณเล่นจุดอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ เล่นจุดแบบว่าลอยๆโดยที่ไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับนะครับอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าโอเคกว้างสิบเซนยาวนะครับผมบอกว่ายาว สิบห้าเซน นะครับสิบห้าเซนเขาก็วัดลอยๆอย่างนี้เลยแต่ไม้บรรทัดตรงเนี้ยมันมีความกว้างของผมตัวเนี้ยนะมันยังมีความกว้างตรงนี้มันยังพอให้ได้ฉากถ้าเราใช้แบบนี้เรายังพอได้นะ แต่ในกรณีที่เราไปเรียนจริงเนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดธรรมดาทั่วๆไปแบบนี้ครับเส้นฉากตรงนี้มุมเนี้ย มันจะแคบหน่อยจริงๆลักษณะแบบนี้ไม่ไม่แนะนำ บางคนอาจจะบอกว่าเอาตรงเนี้ย มุมมุมของไม้บรรทัดตรงนี้ครับให้มันตรงกับเส้นเส้นแรกแล้วก็วัดออกมาสิบเซนสิบห้าเซนอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะเบี้ยวสูงมากแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเขาก็วัดเนี่ยเขาก็ mark จุดอย่างนี้ลอยๆเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้ผมไม่รู้ศัพท์เขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกว่า mark จุดแบบลอยๆอย่างเงี้ยครับสิบห้าเซนอย่างเงี้ย พอสิบห้าเซนเสร็จปั๊บใช่ไหมครับเขาก็ทำการตีเส้นแบบนี้อืม เนี่ยแบบนี้ เป็นระยะอย่างนี้สิบห้าเซนทีนี้พอโยงเส้นนะครับจะโยงเส้นสองเส้นนี้เข้าหากันเนี่ยเขาก็เล็งเอาเองเลยนะครับเขาไม่มีการมาวัดไม่ไม่มีการหาจุดไหนมาเทียบอะไรยังไงนะ เขาก็เล็งเอาเขาก็แบบอ่ะอย่างนี้แล้วกันสิบ สิบเซนอย่างนี้ใช่ไหมเขาก็ อย่างนี้เลยเนี่ยตีอย่างนี้เลยนะครับ ตีอย่างนี้เลยนะครับอืม เนี่ยอันนี้พอผมวัดของผมเองเนี่ยก็ไม่ถึงสิบเซนฝั่งนี้นะแต่ฝั่งบนเนี่ยถึงสิบเซน เนี่ยคือวิธีการสร้างจะสร้างแบบนี้คือเหมือนกับเขา mark จุดสี่จุดนะครับอ่าผมเขียนตัวโตๆให้เนี่ย เขา mark จุดสี่จุดลอยๆขึ้นมาแบบนี้ครับกะเอาด้วยสายตาแล้วเขาก็ตีเส้นเอาเอง อย่างเงี้ยซึ่งโอกาสนะครับที่มันจะออกมาแล้วมันไม่ได้ฉากหรือมันเบี้ยวเนี่ยมีสูงมากๆผมบอกได้เลยนะครับผมก็นั่งดูผมก็นั่งดูเขาทำนะผมว่าเออ ไม่ได้ผมก็คุยกับเขาบอกเอออย่างนี้มันไม่มันไม่โอเคนะครับอันนี้เป็นเคสหนึ่งส่วนอีกเคสหนึ่งที่ผมเคยเจอนะครับจะเป็นเคสที่แบบว่าเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมตีเส้นนี้ออกมาครับ เราบอกว่าเราต้องการตรงนี้ออกมาใช่ไหมครับสมมติว่า อ่า อ่าผมเปลี่ยนสีบ้างอ่ะสมมติว่าผมบอกว่าต้องการทางนี้ออกมาเนี่ย สิบห้าเซนนะสมมติผมบอกสิบห้าเซน อ่าสิบสองเซนก็ได้อ่ะ ผมบอกจากซ้ายมือออกมาสิบสองเซนเนี่ย มีถึงขนาดที่บางครั้งผมเคยเจอนะครับก็คือ mark จุดสิบสองเซนอย่างเงี้ยเอาแค่เซนเดียว แล้วก็ตีฉากอย่างนี้เลยนะครับอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะครับเส้นสีน้ำเงินตรงนี้ครับคือลักษณะแบบนี้เราใช้แค่จุดเดียวไม่ได้นะครับ การสร้างแบบนะครับหรือการทำอะไรก็ตามเนี่ยที่เราต้องการเส้นตรงเส้นตั้งฉากเนี่ยเราอย่างน้อยจะต้องหาสองจุดนะครับ เช่นเราเราบอกว่าเราจะเอาหกเซนอย่างเงี้ยครับออกมาจากริมซ้ายมือหกเซนใช่ไหมครับ เราต้องหาสองจุดหานี้จุดหนึ่ง แล้วก็กันเหนียวนะครับอีกจุดหนึ่งตรงนี้ นี่ครับหกเซนอย่างนี้นะครับแล้วก็ลากแบบนี้ลงมาต้องโยงสองจุดถึงกัน มันควรจะเป็นลักษณะนี้นะครับมันถึงจะถูกต้องแล้วมัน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 จะมีความความได้ฉากนะครับขนานกันมากกว่านะครับฉะนั้นแล้วมันจะมีสองเคสที่ผมเจอก็คือว่าวัดจากซ้ายมือออกมาแค่จุดเดียวแล้วก็ตีเส้นเลยนะครับอันนี้โอกาสเบี้ยวสูงมากแล้วก็เคสอีกเคสหนึ่งล่าสุดที่เจอก็คือว่า กำหนดจุดลอยๆผมใช้คำว่ากำหนดจุดลอยๆขึ้นมาเองอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตีเส้น ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเบี้ยวนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบี้ยวแน่นอนนะครับไอ้เคสนี้เป็นเคสหนึ่งที่เจอนะครับ ทีนี้ <coughs> สำหรับใครนะครับบังเอิญว่าตัวแบบกระดาษผมตรงนี้มันมันเป็นฉากอยู่แล้วล่ะนะครับ สำหรับใครนะครับที่มีไอตัวแผ่นรองตัดแบบนี้ครับเหมือนที่ผมใช้อยู่เนี่ยแผ่นยางรองตัดเนี่ยเราสามารถจะใช้ตัวนี้ได้นะครับให้เป็นประโยชน์ แต่ในกรณีนี้ก็คือหมายความว่าไอตัวกระดาษเราเนี่ยมันก็จะต้องไม่ใหญ่ไม่ใหญ่กว่าไอตัวแผ่นรองตัดนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือ ถ้าเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้สบายเลยนะครับเราก็เพียงแต่จับนะครับยึดมุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับสมมติผมยึดมุมนี้มุมบนนะครับ ของตัวกระดาษนะครับให้มันวิ่งขนานกับเส้นที่เป็นเส้นที่อยู่บนแผ่นรองตัดเพราะว่าบนเส้นแผ่นรองตัดเนี่ยมันจะมีระยะหนึ่งเซนนะครับทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเนี่ยวิ่งตัดกันอยู่นะครับเรายึดมุมนี้ก่อนสมมติเรายึดมุมมุมบนเนี่ย นะครับ ให้ได้ให้ให้มันวิ่งขนานกับเส้นเส้นใดเส้นหนึ่งอย่างนี้ปั๊บใช่ไหมครับ เรามาวิ่งทางนี้บ้างอันนี้มันได้ฉากอยู่แล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ในกรณีถ้ามันไม่ได้ฉากนะครับเหมือนอย่างกรณีเป็นใบเนี้ยผมลองทดลองใบนี้ก็ได้ นะครับ อ่าเหมือนอย่างใบเนี้ยให้ดูนะ ใช่ไหมครับใบนี้มันจะเป็นส่วนโค้งแบบนี้เรายึดมุมบนก่อนนะครับให้มันได้ฉากเนี่ยผมจับมุมบนตรงนี้นะครับ อ่า ของกระดาษนะให้มันวิ่งขนานกับไอตัวเส้นนะครับที่เป็นเส้นแผ่นรองตัดอย่างนี้เส้นใดเส้นหนึ่ง ส่วนฝั่งด้านด้านซ้ายเนี่ย เราก็ยึด นะครับเส้นแนวตั้งนะครับของไอตัวแผ่นรองตัดนะครับอย่างนี้ นี่เลย ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ผมก็วิ่งนะครับตามเส้นแนวตั้งของแผ่นรองตัดนะครับอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการตีเส้นอย่างนี้เลย อ่ะ อย่างนี้ครับลักษณะแบบนี้ไอ้ตรงนี้มันจะได้ฉากนะครับตรงนี้จะได้ฉากนะครับ มุมนี้จะได้ฉากมันก็จะเป็นแกน x กับแกน y แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการนะครับจะสร้าง ความยาวความกว้างเท่าไหร่เราก็จะใช้เส้นแนวตั้งตรงนี้กับเส้นแนวนอนตรงนี้นะครับในการสร้างในการอ้างอิงได้นะครับ
นี่ก็เป็นในส่วนของ <laughs> เขาเรียกอะไรประสบการณ์ที่เราไปเจอมานะครับแล้วผมก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะ มันเป็นความที่ผมอย่างที่บอกไปนะไม่เคยลงไปดูนะครับว่าเออเวลาผู้เรียนที่เขามาเรียนหรือเราไปอบรมใครก็ตามเนี่ยเขาสร้างกันยังไงนะสร้างแบบเราแค่กำหนดขนาดเขาว่าชิ้นเนี่ยกว้างสิบยาวยี่สิบกว้างสิบยาวสิบห้าอะไรก็ตามเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้ทุกคนว่างนะให้ทุกคนเนี่ยวาด ของตัวเองไปนะแต่ว่าพอครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะไปนั่งบังเอิญไปนั่งเห็นเขาวาดแล้วบอกเออ ผมใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับใช้คำนี้คือเขาสร้างแบบลอยๆอ่ะกำหนดจุดสี่จุดขึ้นมาแล้วก็ตีเส้นเข้าหากันดื้อๆเลยนะครับ ผมบอกอย่างนี้มันไม่ตรงแน่นอนนะครับแล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือว่าตีเส้นตรงหรือเส้นแนวนอนก็ได้นะครับเราจะต้องหาสองจุดนะครับ ถ้าเป็นแนวตรงก็คือหาจุดบนจุดล่างนะครับแล้วก็ตีลงมา ถ้าเป็นแนวนอนก็คือต้องหาจุดซ้ายจุดขวาสองจุดในการอ้างอิงนะครับแล้วค่อยตีแนวนอน เอาจุดเดียวเนี่ยแล้วตีเนี่ยโอกาสเบี้ยวสูงมากๆนะครับฉะนั้นแล้วต้องใช้สองจุดในการอ้างอิงนะครับเวลาตีเส้นแกน x แกน y นะครับเป็นจุดเริ่มต้น แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาสร้างแบบพวกนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะหานะครับแนวแกนนอนนะครับแนวแกน x แล้วก็แกน y เนี่ยแนวตั้งเนี่ย ให้มันได้ฉากก่อนแล้วเราก็ใช้ไอ้สองเส้นเนี่ยนะครับในการอ้างอิงในการทำเส้นต่อๆไปนะครับ มันจะไม่เบี้ยวมันจะ มันจะมีโอกาสเบี้ยวน้อยมากใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่ผมนำมาแชร์ให้ฟังสำหรับใครที่ จะสร้าง pattern ทำอะไรก็ตามนะครับทำกระเป๋าทำเสื้อทำอะไรก็ตามเนี่ยสร้างอะไรก็ตามเนี่ย ก็ใช้หลักการนี้ไปใช้ได้เดี๋ยวคลิปตอนหน้านะครับผมจะพาไปดูในส่วนของการสร้าง pattern การตีเส้นนี้แหละครับอีกแบบหนึ่งที่มันผมว่ามันได้มาตรฐานกว่ากันก็คือมันจะมีการพับครึ่ง นะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์มากดรอยกดให้มันเป็นรอยเนี่ย ไอ้อย่างนั้นจะได้ชัวร์กว่านะครับจะได้ฉากได้อะไรชัวร์กว่ามากนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการคลิปมันยาวเกินเนี่ยผมจะตัดยกยอดนะครับไปในคลิปตอนหน้านะครับการสร้าง การตีเส้นนี่แหละนะครับที่มันได้มาตรฐานกว่ากันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับ